Hello，大家好。
大家好สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ชวนทุกคนเอาเนื้อหาหน้าเพจครับมาพูดกันให้พี่แงกเป็นคนเลือก ซึ่งพี่แงกเลือกเรื่องของเมื่อวันก่อนที่เราโพสต์กันไป เรื่องนี้คือ
เรื่องนี้ก็คือทำไมถึงจุดๆๆเนี่ย
โอเคทำไมถึงจุดๆๆนี่ <laughs> 对怎么是吧怎么เพราะเราผมเล่าอย่างนี้ก่อน怎么จริงๆแล้วถ้าแปลต้องดูตามบริบทในเหตุการณ์怎么จะแปลว่ายังไงก็ได้แต่ถ้าสมมติบ่อยครั้งที่เราจะเป็นแบบทำไมถึงจุดๆๆเนี่ยแบบที่พี่เงี้ยบอกด้วยกัน
เนี่ย อืม อารมณ์เหมือนอุทานเนาะ
อ๋อเหมือนแบบบ่นๆก็ได้นะ
อืม ใช่
ใช่ไหม怎么จุดๆๆโอเคไปดู
อืม
คำแรก
หูทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย
怎么这么多呀？怎么这么多？怎么这么多เยอะขนาดนี้นี่ไง怎么วางข้างหน้า怎么这么多ทำไมถึงได้เยอะจนขนาดนี้เนี่ย怎么这么多呀
ใช่ใช่ใช่
是吧怎么这么多怎么这么多ทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
ทำไมถึงไม่เชื่อฟังกันบ้าง
怎么不听话对吧怎么不听话怎么ทำไมถึง不听话เพราะเรา不เนี่ยไม่อยู่แล้วแหละ听话คือการเชื่อฟัง怎么不听话你怎么不听话呀怎么不听话ทำไมถึงไม่เชื่อฟัง
คำต่อไป รู้ได้ยังไง
แปลกใจ你怎么知道ขอใส่หนีมาข้างหน้าด้วยได้ปะหนีคือคุณ你怎么知道นี่คุณรู้ได้ไงเนี่ย你怎么知道你怎么知道คุณรู้ได้ยังไง
อืม
แบบเนี้ยซึ่งฉงนใจว่าคุณรู้ได้ยังไงหรือ ทำไมคุณถึงรู้อ่ะคือคือนี่รู้ได้ไง
อืม
你怎么知道是吧你怎么知道你กับ怎你ที่แปลว่าคุณต้องเป็นเป็นเสียงสองนะอ่านว่า你你怎么知道你怎么知道
อืม คำต่อไปทำไมเพิ่งมาเนี่ย
怎么才来怎么ทำไมถึง才เพิ่งจะไหลขึ้นมา才来เพิ่งจะมา怎么才来ทำไมเพิ่งจะมาเนี่ย怎么才来
ประโยคนี้อะทำให้เหวี่ยงวีนก็ทำได้นะ
ใช่ที่ดูนาฬิกา
เนาะแบบโมโหโมโหแล้วแบบสามารถพูดได้เลยว่าแบบทำไมเพิ่งมาเนี่ย
怎么才来
อืมประโยคต่อไป เป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
怎么会这样是吧怎么会这样เป็นแบบนี้ได้ยังไง怎么会这样这样คือแบบนี้怎么会这样
ประโยคสุดท้ายแล้วแล้วกันนะคะออกแนวหงุดหงิดเล็กน้อยค่ะทำไมยังไม่เข้าใจอีกเนี่ย
怎么还不明白怎么还不明白还คือยัง不明白ไม่เข้าใจ还不明白ยังไม่เข้าใจ怎么还不明白ทำไมถึงยังไม่เข้าใจเนี่ยฮะ怎么还不明白怎么还不明白ทำไมถึงยังไม่เข้าใจอีกเนี่ย
จบไปแล้วนะคะสำหรับประโยคตัวอย่างนะคะที่ยกมาจากหน้าเพจนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะสามารถนำคำนี้นะคะ zěnme ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรู้นะคะว่าคำนี้ใช้ในสถานการณ์ใดได้บ้างนะคะ
ใช่แล้วครับ และอย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะทุกคนประมาณนี้ฝากไว้และถ้าชอบฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนติดตามพวกเราไว้ในทุกๆช่องทาง คลิปหน้าเจอกันใหม่我们再见
再见
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย。